หุ่นพยนต์หลวงปู่ศักดิ์รุ่นที่ 3 กำหนดออกสิ้นเดือนนี้ สำหรับศิษย์สายตรงและผู้ศรัทธาที่รอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือวาระสำคัญที่หลวงปู่เมตตาสร้างขึ้นมา ให้ลูกหลานได้ครอบครอง ตอนนี้กระแสแรงสุดขีด สะพานบุญต่างๆ เปิดให้จองกันถล่มทลาย บางศูนย์เต็มเกือบหมดแล้ว บางแห่งเหลือเพียงไม่กี่รายการ ใครพลาดจองไม่ทัน อย่าเพิ่งหมดหวัง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า อาจไม่ได้ครบทุกเนื้อ เพราะหลายแบบหมดตั้งแต่รอบจอง รุ่นที่ทุกคนรอคอย รุ่น 1 และรุ่น 2 กลายเป็นตำนาน ราคาพุ่งสูงจนเกินเอื้อม ใครไม่มีเรียกว่าพลาดครั้งใหญ่ รุ่นที่ 3 นี้สร้างขึ้นในจังหวะครบวาระสำคัญพอดี เปรียบเหมือนของดีที่สั่นสะเทือนทั้งวงการสายมู พุทธคุณเล่าลือขาน แคล้วคลาด ป้องกันภัยทุกรูปแบบ เสริมโชคลาภ ค้าขาย การงานพุ่งไม่หยุด บางสายศรัทธาเล่าต่อกันว่า ให้ผลด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์แรงจนผู้คนยากจะละสายตา รายการเด็ดสุดยังพอมีให้จับจอง แต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือมากน้อยเพียงใด เพราะแรงศรัทธาท่วมท้นยิ่งกว่าคลื่นซัด นี่คือของขลังที่ไม่ธรรมดา ของดีที่ห้ามพลาด ใครที่อยากได้ของศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองตัวเอง ของมงคลที่จะกลายเป็นตำนานในวันข้างหน้า เตรียมให้พร้อม เพราะโอกาสแบบนี้อาจไม่ได้เห็นอีกแล้ว